เบิ่งแน่พี่น้อง แม่หอมใส่หลายๆอย่าง เด้อใส่เบิ่ง ก็ใส่อันนั้นแน่อันนี้แน่เอาเฮ็ดอันใส่อันใส่อัน ใส่ซ้อนก็บ่คักดอกพี่น้องเบิ่ง อันนี้ อ๋อจะมากินนั่น จะเป็นเฮ็ดผู้ดีอังกฤษเนาะ <laughs> เฮ็ดจากหัวคักบ่ เอิ้ง วันนี้ก็ต้องใส่ซอสเด้พี่น้องใส่ซอสพร้อม นี่ป๊าดบางพี่ไข่นุ่ยตัก ใส่ผักบ่เบิดซุแนวดอกจ้ะมันหลายอย่างหลาย ใส่ผักบ่เบิดซุแนวเด้ เบิ่งนะแม่หอมสิกินให้เบิ่ง มันจ้ะพี่น้อง ใส่บักนัดพร้อม ใส่บักนัดพร้อม ใส่อย่างละหลายบ่ได้มันล้น ไปอุดก่อน มันข้าวโพดพร้อม อ๋อ เรื่องผักนะมีแต่แนวอันเป็นตะกินใช่ไหม อันนี้มันอุดเด้อจ้ะอุดอุด มันอุดเด้อน่ะ อันนี้แม่นไก่ แม่นมะเขือเทศ เบิ่งผักถาดใหญ่ข่อยดูพุดา เบิ่งผักถาดใหญ่ข่อย <laughs> หลายคักแน่ พี่ไข่นุ่ยนำเอานำเอา เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งข่อยสิกัดให้เบิ่ง ห่อกระดาษก่อน นั่นพี่น้อง อันใส่หลายบ่ได้ อันอยากอายอ้าปาก <coughs> อยากอายอ้าปาก นะ กินแนวจั่งซี้ อันเป็นผู้ดีบ่ได้ดอกจ้ะ อันเป็นผู้ดีผู้งามบ่ได้ดอก อันส่ำกินเมี่ยงหั่นละ อันเป็นผู้ดี มันบ่แซ่บ เอาพี่ไข่หนูย่องใส่กันหมู่นี่เลย โอเคจ้าพี่น้อง แค่นี้เนาะ แม่หอมกับสิซอยกันบัดนะ